โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับทุกคนเนี่ยผมเข้าสู่ช่องสุ่มแหลกกันอีกแล้วนะทุกคนก็วันนี้นะผมพี่ก็จะพาทุกคนเนี่ยผมมา ดูนะผมสำหรับคนงบน้อยนะครับผม งบน้อยในการสุ่มนะผมก็ สำหรับวันนี้นะผมก็มาดูกันดีกว่าครับว่าพี่จะใช้งบเท่าไหร่ในการสุ่มไอดีไก่ตันนะครับทุกคนนะผมก็ใครที่นะครับผมอยากดูนะผมก็กดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะผมหรือว่าใครที่อยากดูแบบว่างบน้อยเท่าไหร่นะผมก็มาโอเคผมก็ทางด้านบนนะผมให้ใส่เป็น UID นะครับผมหรือ ของที่เราจะใส่นะผมของที่เราจะเอาให้เราจำได้ทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะผมให้ใส่เป็นรหัสนะผมตรงนี้เป็นยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เหมือนกันนะแล้ว2,300นะครับกดสมัครมีผู้ใช้แล้วนะผมก็เปลี่ยนไปได้นะทุกคน โอเค เอาแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม โอเคก็นี่นะผมก็เข้ามาในเว็บเรียบร้อยนะผมก็ สำหรับนะผมมีของมากมายนะผมกด ผลโมจินะผมเป็น game pass นะผมสามารถซื้อได้นะทุกคนหรือไม่ก็ดาบโยรุนะผมสามารถซื้อได้เลยนะครับหรือไม่ก็จะเป็นพวกแบบนี้เลยนะผมที่สุ่มได้นะครับผมสุ่มได้เลยนี่ครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวิธีการเติมเงินนะผมก็ง่ายๆเลยนี่ผมก็ตรงนี้นะครับเป็นวิธีการเหมือนซองอั่งเปาเนี่ยทุกคนก็เข้ามาแล้วกดใครที่ไม่รู้นะผมก็สามารถนะครับผมกดตรงนี้นะเพื่อเล่นแล้วก็ดูวิธีการเติมได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะโอเค เราไปเติมกันดีกว่าครับเดี๋ยวพี่มีงบสัก50 บาทละกันนะทุกคนสำหรับคนที่ มีของน้อยๆนะผมมีงบน้อยๆนะผมก็มาดูกันได้ครับทุกคนนะไปดูกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับผมก็ตอนนี้นะผมพี่ก็เติมมาเป็นเรียบร้อยแล้วผมบัญชีนี่ แล้วผมก็ดูเติมเข้าไม่เข้าก็ดูตรงนี้เลยนะครับก็อันนี้เป็นไอดีของพี่นะของเรานี่ก็จะเป็นพอยต์นะผมที่พี่เติมไปก็คือ50 บาทนะทุกคนโอเคก็ มาดูกันดีกว่าครับผมก็สำหรับวิธีการสุ่มนะทุกคนพวกนี้ก็คือสุ่มซื้อสินค้าก็ ไม่ค่อยอยากจะไปสุ่มเท่าไหร่นะผมก็มาแบบอย่างนี้ดีกว่าทุกคนนี่มันเป็นเกมแบบนี้ครับสุ่มของรางวัลด้านบนนี้ครับ แล้วก็เข้ามานะผมจะมีผลให้เล่นมากนะครับผม ตรงนี้ก็คือ20 บาทนะทุกคนแต่ว่าพี่มีงบน้อยนะผมก็คือ20 บาทก็คือจะสุ่มได้แค่2 ครั้งนะผมก็ไม่เอาดีกว่า นะผมมาสุ่ม นี่ดีกว่าครับทุกคนนะ สุ่มครั้งละ10นะครับผม ครั้งละ10ครับผมไปทุกคน มาดูกันทุกคนมา กดสุ่มไปเลยครับผมครั้งแรกครับผม มาฮะจะได้ผลอะไรครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ครับผม อันนี้ก็คือไม่ได้รับรางวัลนะครับทุกคน มาครับทุกคนนะมากันต่อเลยนะ มาครับทุกคนนะ โอ้โหไม่ได้มันวันนี้ทุกคน มาฮะ มายังไงทุกคน เฮ้ยได้หรือเปล่าได้อะไรได้อะไรได้อะไร ไม่ได้ครับทุกคนนะไม่ได้ฮะโอเคครับทุกคนนะผมมาครับผมครั้งต่อไปเลยครับผมต่อเนื่องเลย นี่ครับมาดูนะว่าจะได้ผลอะไรครับผม ไปครับทุกคนนะยังไงครับเฮ้ยเดี๋ยวโอเคครับผมได้ผลมืดครับทุกคนไปทุกคน โอเคเลย ก็ตรงนี้นะผมทางด้านล่างนี้นะผมก็จะมีเป็น ID นะครับผม ID ขึ้นมานะผมให้เราไปกรอกใส่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ไปดูใน ID เลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างครับผมขอเข้าแป๊บนึงนะครับทุกคนไปเจอกันใน ID เลยครับ โอเคครับทุกคนครับผมก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน ID เรียบร้อยแล้วผมทุกคนนะผมก็ตอนนี้นะครับมาทุกคนมาดูนะก็เป็นผลมืดนะครับผมแล้วก็ นี่นะผม item ต่างๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นี่เลยครับผมมีผล มีอันนี้นะครับผมมีผ้าพันคอคาตากุริด้วยนะทุกคน แล้วก็นี่มีผลมืดมีผล อ๋อมีผลแสงด้วยทุกคน นะครับผมมีผล มีผล Shadow Fruit ด้วยนะทุกคนนะ โอ้โหทุกคน มีของดีอยู่นะทุกคนก็พอได้นะทุกคนก็กดไปแค่40เองนะทุกคนคือแบบ โคตรชิลอ่ะทุกคน นะครับผมก็ประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ก็เป็นผลมืดนะทุกคนนี่บึ้ม ปึ๊บ นี่นะครับผม บึ้ม มานี้นะครับผม แล้วก็ นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม ปึ๊บโดดเข้ามานะครับผม แล้วก็ใส่ท่านี้ไปปุ้ง นะครับก็ โอ้ถือว่าแบบ คุ้มแล้วผม40 บาทก็คุ้มเลยทุกคน เลเวล 2004 ด้วยแล้วก็มีเงินอีก 10M นะทุกคน มา เดี๋ยวเราไปสุ่ม กันหน่อยดีกว่าทุกคนนะมา สุ่มผลปีศาจครับผม ได้อะไรอ่ะ ปึ๊บได้ผลสปรินครับผม โอ้โห จะเก็บครับ โอเคมีหมัดไฟด้วยทุกคนนี่นะฮะ หมัดดราก้อนหมัดดราก้อนเลเวล 1อ๋อต้องไปเก็บก่อนนะทุกคน โอเคครับผมก็ ไงก็สำหรับใครที่อยากได้แล้วผมก็จะพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผมแล้วก็ใครที่ อยากสุ่มนะผมก็ลองไปสุ่มดูนะทุกคนโอเคครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันครับผม